สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมาปลูก ถั่วแดงช่วยน้องเนาะ ช่วยน้องนะว่าปลูกตรงไหนเดี๋ยวไปดูกันว่าปลูกเนี่ยโอ้หนักมากเลยถั่วแดงนะครับทุกคน โอ้อันตรายเนี่ยเดินมาเนี่ย ว้าสวยมากทุกคน โอ้เสียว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  ขนาดนี้เดียวเดินแมวโอ้โหเชื่อเลยอะ ทุกคนนี่นี่ ไปทางไหนวะ ใครครับโอ้ย พี่ เนี่ยเพื่อนๆทุกคน เราก็จะมาปลูก ถั่วเหลืองโอ้ถั่วแดง อันนี้นะอยู่ กลางหุบเขา นี่สวยงามมากข้าวเนื้องามงาม บนดอยนี้เขาก็จะปลูกถั่วแดงนะครับทุกคน ถั่วแดงบนดอยจะปลูกดีกว่าแต่เป็นถั่วเหลืองเนี่ยจะไม่ดีเพราะที่นี่อากาศมันเย็นเกินไป มันเย็นเกินไปอาจจะไม่เหมาะกับถั่วเหลือง โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน คนนี้ โอเคทุกคน นี่ก็ไปทางไหนเนาะนี่นะครับทุกคนนี่เราเดินมาตามร่องเขามานะครับ ไปทางไหนเนาะเนี่ย โอ้ย มันลื่นทุกคนมันลื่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 นมันเดินยาก นี่ ทุกคน พูดถึงชีวิตบนดอยนี่มันในความเป็นจริงทุกคนมันเหนื่อยนะทุกคน มันเป็นอะไรที่ต้องทนอดทนมาก ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปมันดูแบบสวยวิวสวย แต่เป็นวิถีแล้วมันเหนื่อยว่าแล้วมันเหนื่อย นี่มันเหนื่อย เราปลูกนะบนดอยนู่นนะทุกคนจะขึ้นบนเขานู่นเลยนะข้างบนเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวขึ้นไป นี่ทุกคนเราขึ้นมาบนถึงกลางเขาแล้ว นี่นะครับ ดูจากกล้องนะครับมัน slope เขาเป็นแบบนี้นะครับ slope ตามกล้องนะครับชันๆนะครับ นะครับเป็นปลูก ถั่วแดง แล้วขึ้นไปดูว่าปลูกยังไงนะครับ อย่าเขาจะขุดกลบ ยาย70 ปี 80 ปียังแข็งแรงเลยครับ
มาเบื่อเขาเลย เนี่ย เดี๋ยวร้อนอยู่วะจนจะร้อนรับด้วย
นี่ครับอย่างนี้ ทุกคน
อันรับเบอร์ดาคอ ฮักโคดาฮักโคดีดา
นี่กันท่านเราจะกำลังก็เบื่อแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ปลูกกาแฟมาไกลโอ้ปลูกกาแฟ ปลูกถั่วแดงมาไกลแล้วทุกคน นี่ นะครับกล้องก็โอ้ เดี๋ยวทุกคนเช็คหน้ากล้องก่อน นี่ นี่ นี่ฝนลงเม็ดทุกคน ฝนลงเม็ด ชันทุกคนชันมาก นี่ ตอนนี้เราอยู่บนเขา <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน
อะไร
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เรา
แล้วคุณแดนอ่ะ
ในกี่เดือนเนี่ยมันจะเก็บเนี่ย
สาม
เดือนไหนกันยาตุลา
ตุลา
ตุลาจะเก็บถั่วเหลืองใช่ไหม
อีกค่ะ
เขาจะใส่ทุกคนนี่ก็ใส่3 เม็ดนะครับ แล้วก็ใส่3 เม็ด เนี่ยถั่วเหลืองใส่3 เม็ด นี่ วิวสวยเย็นฉ่ำทุกคน ใช่ไหมท่าน
ใช่พี่
ฮะ
ใช่เปียกหมดเลย ลงไปแล้วพี่
เดี๋ยวเราเขาใส่เป็น3 เม็ด3 เม็ดนะครับ
นี่สายเมียสายเมียทุกคน เดี๋ยว3 เดือน3 เดือนนะเขาจะเก็บกันแล้วทุกคน เขาจะเก็บช่วง หน้าเข้าอีก
ก่อนตอนเกี่ยวข้าวไหมพร้อมกันไหม
เก็บข้าวเสร็จแล้วก็เก็บ
อ๋อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเก็บนี่ต่อเลย
ใช่พี่ มันจะมีงานต่อเรื่อยๆพี่
อ๋อ วิวสวยทุกคนที่นี่บนดอย
ข้าวนี่จะได้ฤดูเกี่ยวแล้วพี่ประมาณอีก เดือนหน้านะ ไม่ แต่ออกมาละมันจะพอมาละ พี่อะไรกันพี่
ถ้าเราขุดแล้วเสร็จแล้วถ้าไม่กลบเนี่ยมันจะมีหนูมากินไหม
ไม่กิน
ฮะ
ไม่กิน
หนูไม่กินเหรอ
ไม่กินเนี่ย
เหรอ
มันถั่วแดงนี่
โอเค
นกก็ไม่กิน
นกก็ไม่กิน
ไม่กินสักอย่างเลย
เหรอ อ๋อ
ไอ้ข้าวโพดนี่แกข้าวโพดอะหนูกิน
เอาข้าวโพดหนูจะกิน
หนูจะกินข้าวเหลืองหนูก็กิน นี่ไม่กินสักอย่างเลยหมูก็ไม่กินควายก็ไม่กิน
ครับ
อ๋อ
นะครับคุณยายแข็งแรงมากเดินนะคนเดียวดู คนที่นี่แข็งแรงนะทุกคนยายอายุ70-80เดินขึ้นเขาสบายสบาย <laughs> ยาย นี่เขาก็ปลูกถั่ว นี่ฮะถั่ว นี่ฮะ
ยายเนี่ยอายุ80กว่าแล้วแข็งแรงมาก ยายคนนี้อายุ80กว่าแล้วแข็งแรงมาก
นี่ฮะยาย80แข็งแรงมาเดินขึ้นดอยสบายเลย ใครเป็นหนุ่มๆนี่ไม่อายนะจะบอกให้ทุกคน <laughs> นี่ ข้างล่างปลูกพริกทุกคนนี่ปลูกพริก
那个不要拿嘛个，都来。
ถั่วนั่นเหรอ เดี๋ยวทุกคน นี่ครับ โอ้จะลื่นครับเดินไม่ดีจะลื่นนะครับทุกคน
ผมลงแล้ว
อันนี้คือถั่วแดงทุกคนให้ดู นี่ถั่วแดงที่เราไปทำหวานนะครับทุกคน ไปต้มหวาน หวานถั่วแดงเนาะ
อืม
เนี่ย เม็ดเต็มหมดเลยดูดิเม็ดสมบูรณ์มากเม็ดใหญ่มากทุกคนนี่พันธุ์ อันนี้ก็คืออันที่เราเก็บไว้ปีที่แล้วใช่ไหม
เป็นอะไรกันแล้ว
อ๋ออันนี้ก็เก็บไว้ด้วยคนเก็บไว้เป็นพันธุ์ เราปลูกปีนี้ เราปลูกก็เก็บพันธุ์ปีนี้ใช่ไหมปีหน้าอีกทีเนาะ
เป็นหน้าอีกที
เป็นทอดๆไป
ไม่
ครับทุกคนยาย80 ปีดูครับ80 ปี
อืม
แต่ใครบอกว่าเกียรติทำงานอายยายนะจะบอกทุกคน
อืม
ยาย80 ปีแข็งแรงมากเลยขึ้นดอยสบาย <laughs> 2 เมตร 3 เมตรใช่ไหม
3 เมตรก็ได้4 เมตรก็ได้
จะได้
ถ้าเมตรที่สมบูรณ์ก็3 เมตร
ไม่สมบูรณ์
เมตรที่ไม่สมบูรณ์ก็ 4 เมตร
กินเรื่อยๆ
ตามนั้นแหละ
ครับทุกคนนี่ครับวิวบนดอยทุกคน สวยมาก ฝนก็เริ่มจะหยุดเดี๋ยวคงมาอีกมั้ง อย่าถามหาเดี๋ยวก็มาอีก
อย่ามาอยู่ที่บัวดอยไหม
ฮะ โอ้เพื่อนๆชอบดอยไหมทุกคน นี่อยากมาอยู่บนดอยด้วยกันไหม พาปลูกถั่ว
บรรยากาศดีมาก
<laughs> ไปกันดีมาก <laughs> โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็กลับแล้ว นี่ไปดูวิวสวยๆ มาครับบันไดนี่ คน สวยงามตามท้องเรื่อง โว้ชันชัน เขาลงทางไหนนอนี่นอ ทุกคนมันรกมากทุกคน นี่ ตอนนี้ก็เดินกลับ นะครับ วิวก็จะสวยประมาณนี้ทุกคน นี่นะครับบันได สวยงาม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็มีอะไรมากมาปลูกถั่วเหลืองช่วยน้องนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงทุกคนที่นี่อากาศครึ้มเหมือนเดิมเช่นเคย ฝนตกทุกวัน โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนสวัสดี
เวลาดิ เวลา เหลือไม่ทันละ พี่ท่า หาเนี่ย
ปลูกถั่วแดงข้างบนนะครับถนน นี่ สวยมากว่ะถนน ก็เลยไปจ้อยไหม โอ้ ทุกคน สวยงาม เสียวถนนเหรอวะ
เวลาผมไม่ต้องเสียวพี่
ฮะ
ไม่ต้องเสียว
มันลื่นไม่ใช่หรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชี้ขาแล้วไม่เป็นไร
ได้ โอ้ยบาตาย อย่าแล้วแต่ได้
เลยอย่างเดียวอะพี่นะเดี๋ยว มาเกลียดนี่มันขึ้นแต่ทันนี้นะ นี่
โอ้ยสุดยอดเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยว เยอะเยอะ